พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมมัทธิวบทที่ 14 ข้อที่ 29 ถึง 31 บันทึกว่า พระองค์ตรัสว่ามาเถิด เปโตรจึงลงจากเรือเดินบนน้ำไปหาพระเยซู แต่เมื่อเขาเห็นลมพัดแรงก็กลัว และเมื่อกำลังจะจมก็ร้องว่า พระองค์เจ้าข้าช่วยข้าพระองค์ด้วย ในทันใดนั้นพระเยซูทรงเอื้อมพระหัตถ์จับเขาไว้ แล้วตรัสว่า ท่านสงสัยทำไม ท่านช่างมีความเชื่อน้อยเสียจริง ข้อคิดจากพระวจนะ สิ่งที่ขัดขวางการอัศจรรย์ 1. ความกลัว ความกลัวอยู่ตรงกันข้ามกับความเชื่อ 2. ความสงสัย เป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์ที่เลวร้ายจากมารซาตาน 3. ขาดความเชื่อหรือความเชื่อน้อย ต้องเชื่อจึงจะได้เห็นการอัศจรรย์จากพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ